ถ้าอยู่ๆมีคนยื่นน้ำบางอย่างให้คุณ คุณจะดื่มไหมคะ เรื่องนี้พี่หนอมมาเล่าสดๆร้อนๆกับทางรายการคืนเผาผี เรื่องนี้มีอยู่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยค่ะ ไปทำงานอยู่ที่บริษัทบริษัทหนึ่งและมีการกินเลี้ยงกันแต่จู่ๆเหมือนเขาเห็นพวกผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดื่มน้ำน้ำหนึ่งที่มาจากไหซึ่งเขาก็ได้ถามผู้จัดการหรือหัวหน้าเขาเนี่ยค่ะว่าทำไมเขาไม่ได้ดื่ม เห็นมันน่าจะอร่อยนะ แต่ผู้จัดการก็แบบถอนหายใจแล้วบอกว่าเชื่อสิอย่าดื่มเลย น้ำเนี้ยมันไม่ดีหรอก เขาก็ยิ่งงงและสงสัยค่ะว่าน้ำเนี้ยทำไมเขาไม่ได้ดื่ม จนผู้จัดการเนี่ยค่ะเล่ามาประมาณหนึ่งว่าน้ำในเนี้ยที่เขากินน่ะมันเหมือนน้ำร่วมสาบาน ถ้าใครคิดคดทรยศต่อบริษัทเนี่ยจะต้องมีอันเป็นไป ซึ่งน้ำในเนี้ยค่ะต้องทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง แล้วก็นำมาดื่มให้ทุกคนดื่มค่ะ แต่โชคดีที่เขาไม่ได้ดื่ม ผู้จัดการเขาก็เลยยกเคสเคสหนึ่งให้ค่ะว่ามีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยได้ทำการคิดคดทรยศต่อบริษัท แล้วได้ลาออกไปจากสถานที่แห่งนี้ แต่ด้วยความที่ออกไปเนี่ยพี่เขาเนี่ยค่ะไม่ได้มีอะไรเกิดกับตัว แต่มันเกิดกับคนรอบตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวเขาที่เพิ่งอายุ 16 แต่โดนทารุณกรรม ลูกสาวเขาเนี่ยค่ะที่เพิ่งอายุ 16 เอง แต่โดนทารุณอย่างร้ายแรงจนสติผิดเพี้ยนเขาได้ยินอย่างนั้น ก็เริ่มคิดในใจค่ะ แล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ชื่อเรื่องว่าคืนเลี้ยงส่งเรื่องนี้บอกเลยสนุกมากๆห้ามพลาดนะจ๊ะ